ต่อมานะครับเป็นวรรคสุดท้ายของทางหวานท่อนที่สองนะก็คือวรรคที่สี่นะเพลงดอกไม้ไพรสองชั้นทางเดี่ยวนะครับ นะครับ มันจะนี่ใช่ไหมพอมันลงลูกโรยนะครับจากที่วรรคที่สาม ใช่ไหมมันลงลูกโดต่ำใช่ไหม มันก็จะบรรทัดสุดท้ายจะเป็นเลมีเลมีเลโดนะ เลมีเลมีเลโดเลมีเลโดเลมีนะครับ เห็นไหมสักมีจะมีกระดิกนิ้วนี่ด้วยกระดิกนิ้วนี้ด้วย นิ้วนาง เลมีเลมีเลโดเลมีเลโดเลมี เอาใหม่นะเลมีเลมีเลโด เลมีเลมีเลโด เลมีเลโดเลมี เลมีเลมีเลโดเลมีเลมีเลโดเลมี เลมีเลมีเลโดเลมีเลโดเลมีนะครับ ต่อมานะ เลมีซอลลา เลมีซอลลาทีโดเลมี เอาอย่างนี้ดีกว่า เหมือนครูปี๊บหน่อยครับซอลลาโดเลโดเลโดนะครับ นะครับลูกครูปี๊บนะครับลูกครูปี๊บนะครับเลมีซอลลาทีโดเลมีซอลลาโดเลโดเลโดนะครับ ซอลลาโดเลโดเลซอลลาโดเลโดเลโดละจังหวะนะ ถ้าถ้าละจังหวะไม่ได้ก็ซอลลาโดเลโดมีเลโดก็ได้ หรือว่า ได้ได้หมดครับเท่ากัน ถ้าเป็นละจังหวะ อย่างนี้ก็ได้ครับมันจะได้พักหายใจนะครับ ซอลลาโดเลโดเลโดนะครับ ซอลลาโดเลโดเลโดนะครับละจังหวะนะครับคือละหนึ่งห้องเสียงนะไม่ใช่หนึ่งห้องเสียงหนึ่งโน้ตนะครับประมาณนั้นอ่ะ อ่ะเอาใหม่นะครับ จบแล้วนะ